นับแต่ก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงวันนี้โรงเรียนพวงครามมีอายุครบ ยี่สิบ ปี เริ่มจากนักเรียน สิบ คน อาคารหนึ่งหลัง บนเนื้อที่หนึ่งไร่สามงาน ภายใต้การบริหารงานของ ดอกเตอร์โสภินม่วงทอง จนปัจจุบัน โรงเรียนมีอาคาร แปด หลัง เนื้อที่ สี่สิบสี่ ไร่ นักเรียนรวม หนึ่งพันสี่ร้อย คน จาก ห้า อำเภอ บุคลากร หนึ่งร้อยสิบ คน และจากวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณธรรมและจริยธรรม มีความเป็นผู้นำ รู้จักการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสามารถในด้านภาษาต่างประเทศ กีฬา และเทคโนโลยี โรงเรียนได้ออกแบบกระบวนการเรียนรู้ โดยยึดหลักการใช้สมองเป็นฐาน ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกว่า เป็นการสร้างศักยภาพสูงสุดในการเรียนรู้ของมนุษย์ โดยผ่านวิธีการสอนต่างๆ เช่น การสอนแบบโครงงาน ซึ่งจะทำให้นักเรียนมีนิสัยชอบการค้นคว้า อยากรู้ อยากเห็น และมีความสุขกับการเรียน การสอนภาษาแบบองค์รวม ที่ให้เด็กเรียนภาษาอย่างเข้าใจในความหมาย การสอนแบบภาษาสมดุล ที่จะช่วยให้นักเรียนเกิดความแม่นยำทางภาษาทั้งการอ่านและเขียน การสอนแบบการสร้างผังมโนทัศน์ ซึ่งช่วยให้นักเรียนมีความคิดอย่างมีระบบ โดยโรงเรียนได้ใช้แหล่งการเรียนรู้หลากหลาย ทั้งในและนอกห้องเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ประกวดการแข่งขันทางวิชาการ ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศมากมายทุกปี เช่น รางวัลเหรียญทองในระดับเขตพื้นที่จากการประกวดต่างๆ เฉพาะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงกว่า เจ็ดสิบ รายการ รางวัล สิบเอ็ด เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง จากงานศิลปะหัตถกรรมระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ หกสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นักเรียนผ่านการคัดเลือกโควต้าเข้าเรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพญาไท และโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรีทุกปี รางวัลการแข่งขันคณิตศาสตร์ โครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ของสสวท และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ โรงเรียนได้สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ให้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพื่อปลูกฝังระเบียบวินัย และคุณธรรมจริยธรรมที่ดีให้กับนักเรียน เพื่อให้รู้จักการดำเนินชีวิต ความพอเหมาะพอดี สามารถดำรงชีพอยู่ได้ตามอัตภาพ และมีความเหมาะสม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมธรรมะส่องทางสว่างใจ กิจกรรมธนาคารความดี กิจกรรมปฏิบัติธรรมเพื่อชีวิต กิจกรรมออมวันละบาท กิจกรรมหน้าต่างเด็กดี กิจกรรมไหว้ครูด้วยต้นไม้ เป็นต้น ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย รางวัลโครงงานคุณธรรมหลายรางวัล นอกจากนี้ โรงเรียนได้ฝึกฝนทักษะการเป็นผู้นำ โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออกในชั้นเรียนและในที่สาธารณะ จัดให้มีการสอนหลายรูปแบบที่จะช่วยสร้างความมั่นใจ ทำให้นักเรียนมีความสุขและความกระตือรือร้น มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะในการคิด และเห็นคุณค่าของตนเอง ส่งผลให้นักเรียนของโรงเรียนมีเอกลักษณ์ในความเป็นผู้นำ และได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับชาติมาแล้วหลายครั้ง เช่น การพูดสุนทรพจน์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชนะเลิศการพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ การเล่านิทานรางวัลเหรียญทองระดับปฐมวัย เป็นต้น ด้านเทคโนโลยี โรงเรียนได้จัดห้องเรียนคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอย่างทั่วถึง ทั้งโรงเรียนยังส่งเสริมด้านการกีฬา โดยจัดให้มีสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐาน สนามฟุตบอล สนามวอลเลย์บอล สนามเปตอง สนามบาสเกตบอล สวนสุขภาพ และสนามเด็กเล่นไว้ให้นักเรียนได้ฝึกฝนและออกกำลังกาย ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนได้มีทักษะด้านกีฬา และมีสุขนิสัยที่ดี ส่งผลให้นักเรียนได้รับคัดเลือกเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี และ สิบสอง ปี ประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์ฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ในการแข่งขันที่ประเทศสิงคโปร์ นักเรียนได้รับคัดเลือกเป็นนักกีฬากอล์ฟเยาวชนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี และเป็นตัวแทนแข่งขันที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานกีฬาแห่งชาติ ประเภทจักรยานเสือภูเขา และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย โรงเรียนเตรียมพร้อมในการก้าวสู่การเปิดอาเซียน โดยประกาศให้เป็นโรงเรียนสี่ภาษา โดยได้จัดให้มีการสอนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษากัมพูชา โดยมีครูชาวต่างชาติเป็นผู้สอน ทั้งในหลักสูตรปกติ และโครงการพหุภาษา ทำให้นักเรียนสามารถสื่อสารได้หลายภาษา จนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันเล่านิทาน และการพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษมาแล้วหลายครั้ง จากการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้โรงเรียนพวงคราม ประสบความสำเร็จอย่างมาก ทั้งด้านสถานศึกษา ด้านครู และด้านนักเรียน ได้รับรางวัลจากการแข่งขันต่างๆมากมายทุกปี ทั้งด้านวิชาการ คุณธรรม วัฒนธรรม และกีฬา จนสถานศึกษาได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง รางวัลโรงเรียนจริยธรรม รางวัลเกียรติบัตรโรงเรียนที่พัฒนานักเรียนด้านความสามารถทางวิชาการดีเด่น จากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรี โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนพัฒนาจิตวิสัย โรงเรียนวิถีพุทธ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งทำให้นักเรียนที่จบการศึกษาสามารถสอบเข้าศึกษาต่อในสถาบันต่างๆที่มีชื่อเสียง เช่น โรงเรียนเตรียมทหาร โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โรงเรียนจุฬาภรณ์ เป็นต้น ทำให้โรงเรียนกลายเป็นแหล่งศึกษาดูงานให้กับสถาบันต่างๆ ทั้งจากในและต่างประเทศมาตลอด ทั้งนี้ผลงานที่โรงเรียนภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งคือ นักเรียนมีคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้มาตลอด สี่ ปี ในทุกระดับชั้น และที่สำคัญคือ โรงเรียนมีผลการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในจากสช และภายนอกรอบสามจากสมศ อยู่ในระดับดีมากทุกช่วงชั้น และนี่คืออีกหนึ่งเสียงรับรองถึงคุณภาพทางการศึกษาของโรงเรียนพวงคราม
พูดได้สองคำนะครับว่า เยี่ยมและก็ยอดนะครับ นับว่าเป็นบุญบารมีของอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว และก็บุคลากรทุกท่านนะที่ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ อันนี้คือเป็นบุญมหากุศลอย่างยิ่งใหญ่นะ
ผมขอยืนยันว่าครูปฐมวัยโรงเรียนนี้มีความรู้มีความเข้าใจหลักสูตรปฐมวัยอย่างแท้จริง ผมจะคอยดูชื่อโรงเรียนนี้ ว่ามีความสำเร็จมีความดีงามใดๆเกิดขึ้น โรงเรียนพวงครามก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง ที่ผมภูมิใจที่สุดนะครับ ก็บอกแล้วไงฮะ โรงเรียนที่ร้อยแปดสิบเก้า ผมไม่เคยเห็นโรงเรียนดีๆอย่างนี้ อันดับหนึ่งเลื่อนมาเป็นที่หนึ่งเลย แล้วก็ ขอขอบคุณนะ ขอขอบคุณ สำนักงานเลขาสำนักงานเอกชนนะฮะการศึกษาเอกชน ที่ได้อนุญาตตั้งโรงเรียนพวงคราม ก็ขอบคุณ ผู้อำนวยการ โสภิตม่วงม่วงทอง ที่สร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมาด้วยมือของท่าน ก็ขอบคุณ คณะกรรมการสถานศึกษาทุกคนนะ เป็นบุญวาสนาของเด็กนะ มีครูบาอาจารย์มีคณะการศึกษามีพระคุณเจ้าที่นั่งอยู่ที่นี่ มีครูบา มีครูอาจารย์ที่ มีจิตวิญญาณนะฮะ ทำให้โรงเรียนนี้ ผมใช้คำว่ามีแต่ความว่างดงาม มีแต่ความสวยงาม
จากปีที่หนึ่งก้าวสู่ปีที่ยี่สิบอย่างภาคภูมิใจ ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า มุ่งเน้นพัฒนาการ เชี่ยวชาญความรู้ ควบคู่คุณธรรม ดอกพวงคราม ดอกแล้ว ดอกเล่า ที่ผ่านการขัดเกลาด้วยความรัก และความเอาใจใส่ ทั้งจากผู้บริหาร
สวยเอ่ยสวยดอก
และครู กลายเป็นคนดีของสังคม และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างมีคุณภาพ
สดใส
กล้วยไม้มีดอกช้า ฉันใด การศึกษาเป็นไป เช่นนั้น แต่ออกดอกคราวใด งามเด่น งามสั่งสอนปลูกปั้น เสร็จแล้วแสนงาม
อรุณเบิกฟ้าทอแสงมาทาบทาดอกพัน ม่วงทองงามสมสวยประลอมเฉิดฉันเนื้อใดไพพันสีนั้นม่วงทอง เปรียบการศึกษา